แค่อายุผ่านไปเพิ่มขึ้นแค่1 ปี หรือตัวเลขปีเปลี่ยนไปแค่1 ปีนะครับ ก็อยากให้พวกเราได้มองระลึกไปว่าที่ผ่านมา1 ปีเนี่ยเรามีอะไรที่จะนำมาเป็นแนวทาง หรือนำมาปรับปรุงแก้ไขสำหรับปีต่อไปนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากให้เรายึดหลักอยู่3ตัวนะครับ ก็คือเรื่องของการครองตนครองคนและก็ครองงานนะครับ ถ้าเราสามารถยึดหลัก3ตัวนี้ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตและทั้งชีวิตครอบครัวชีวิตการงานของเราให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ในเรื่องของการครองคนครองตนนะครับ อันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็คงรู้นะครับว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความมัธยัสถ์ประหยัดอดออมนะครับ เรามีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ เราก็น่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการครองคนนะครับ ถ้าเรา สามารถทำงานร่วมกับทุกๆคนได้นะครับ อยู่ด้วยกันสามัคคีนะครับ มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ตรงนี้เราก็น่าประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนเรื่องการครองงานนะครับ ถ้าทุกคนสามารถรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายในหน้าที่ของเราเองนะครับทำให้ดีที่สุด ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากฝากในเรื่องของการครองตนครองคนครองงานให้พวกเราได้ยึดถือในการปฏิบัติต่อไปนะครับ ครับก็คิดว่าบรรยากาศพวกเราก็คงอยาก จะสนุกสนานกันแล้วนะครับ ก็เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2551 นะครับ ก็ขออาราธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือตลอดจนบารมีในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระวงศานุวงศ์ทุกองค์และก็ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ จงดลบันดาลให้พวกเราประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานประสบสุขตามสิ่งที่เราปรารถนาไว้ทุกประการขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอเคครับ